สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูงาน wrap ฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับสำหรับรถ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับ อันนี้เป็นงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับ ทีมช่างได้ติดตั้งไปบางจุดบางชิ้นแล้วนะครับ ก็จะมีบางชิ้นที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีเงาๆขึ้นมานะครับ เป็น แบบนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ คือยังเป็นชิ้นงานสีเงาๆอยู่นะครับ แบบนี้ติดตั้งแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ ติดตั้งแล้ว เก็บมุม เก็บขอบ สนิทไม่เห็นขอบฟิล์มเลยนะครับ เบ้ามือเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไม่มีการผ่าไม่มีการต่อนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันเนียนๆเลย คิ้วยางขอบประตูตรงนี้นะครับ ไม่เห็นขอบฟิล์มเลยครับ เนียนๆกันอย่างนี้เลย กระบะท้ายตรงนี้นะครับ จะมีฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้ เราเก็บมุมเก็บขอบเข้าไปซ่อนในยางแบบนี้เลยนะครับ